วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการทำน้ำปูนใสนะคะ เอาไว้ ไปผสมแป้งเพื่อหมักไก่นะคะ ทีนี้หลายคนไม่เข้าใจว่าน้ำปูนใสอ่ะ เราต้องใส่ปูนไปในอัตราส่วนที่เท่าไหร่ต่อน้ำ กี่ml นะคะ การทำน้ำปูนใสมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆซื้อ ปูนนะคะ เขาเรียกว่าปูนกินหมากใช่ไหมคะ หรือเรียกอย่างว่าปูนแดง ที่ตลาดเขาจะมีขายเป็นถุงแบบนี้นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆซื้อมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ภาชนะที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นโหลแก้วแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นใส่ในกะลอนแบบนี้ นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ว่า เพื่อนๆต้องการใช้น้ำ ปูนใสในปริมาณเยอะ หรือน้อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะ ต้องการใช้น้ำปูนใสที่ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ ใช้ขวดโหลเล็กแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะใช้ในปริมาณที่เยอะก็ต้องใช้เป็น กะลอนใหญ่แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้ามีโหลแก้วใหญ่กว่านี้ ก็ได้นะคะ กับ ปูนถุงนี้นะคะ มันไม่มี อัตราส่วนที่ตายตัวว่าน้ำปูนแดงถุงนี้จะต้องใส่น้ำที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ เพราะว่า เวลาที่เรานำปูนแดงตัวนี้ใช่ไหมคะ ใส่ลงไปในโหล แล้วเรารอให้ปูนแดงตกตะกอนใช่ไหมคะ ตอนแรกน้ำมันจะเป็นขุ่นๆนะคะ มันก็จะตกตะกอนจนกลายเป็นน้ำใสๆ ให้เรานำน้ำใสๆตัวเนี้ย ไปไว้ผสมแป้งเพื่อที่จะหมักไก่ หรือหลายๆร้านเขาก็นำไปเป็นส่วนผสมในการผสมแป้งเพื่อที่จะ ทอดกล้วยแขกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้กล้วยแขกของเขากรอบนานแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของน้ำปูนใสนะคะ ซึ่งนอกจากที่เราจะนำมาผสมแป้งหมักไก่แล้วเรายังสามารถ นำไปผสมแป้งเพื่อที่จะทำขนมนะคะ หลายๆเมนูได้ด้วยนะคะ ซึ่ง พอเรามาพูดถึงว่าปูนแดงใช่ไหมคะ ที่เราซื้อมาเราใส่ใน โหลแก้วแบบนี้ใช่ไหมคะ น้ำปูนที่มันเป็นขุ่นๆนะคะ ตอนแรกรอให้มันตกตะกอนใสๆเราก็นำน้ำใสๆนั้นไปใช้ ซึ่งมันสามารถทำได้หลายรอบมากเลยนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอเลยบอกเพื่อนๆว่ามันไม่มีอัตราส่วนที่ตายตัวนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะใช้น้ำปูนใส เยอะหรือน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะ ใช้ในแต่ละครั้งนะคะ ที่ปริมาณที่เยอะก็ให้เพื่อนๆใช้ เป็นภาชนะที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เยอะเราก็ ใช้โหลแก้วเล็กๆแค่นี้ก็พอ ต้องดูที่ว่าความต้องการของเราด้วยว่าเราต้องการ ใช้น้ำปูนใสในแต่ละครั้งอ่ะ เยอะแค่ไหนนะคะ คือมันไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าน้ำ ปูนแดง1ถุงต้องใช้น้ำได้แค่กี่ลิตรอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เพราะว่า เวลาเราใส่น้ำไปแล้วอ่ะเราเอาน้ำปูนใส ไปใช้แล้วเราก็สามารถเติมน้ำนะคะ เราก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ได้เลยนะคะ พอเราเทน้ำใสออกไปเราก็เติมน้ำใหม่เข้าไปได้เลย คือมันใช้ได้หลายครั้งมากนะคะ ใช้ได้นานนะคะ ก็คือเติมน้ำอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ได้ เปลี่ยนใหม่นะคะ คือเราหลังจากที่เราใส่ปูนไปแล้วเราก็เติมน้ำใช้อยู่งั้นนะทุกวันทุกวันนะคะ ใช้ได้อยู่ไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นข้าวมันไก่หน้ามอก็เลยบอกเพื่อนๆว่ามันไม่มีสูตรที่ตายตัว มันอยู่ที่ว่า เราต้องการใช้น้ำปูนใสในแต่ละครั้งอ่ะในอัตราส่วนที่เท่าไหร่นะคะ ก็เติมน้ำไปให้พอกับที่เราต้องการที่จะใช้ในแต่ละครั้งแค่นั้นเองนะคะ และนี่ก็คือวิธีเตรียมน้ำปูนใสไว้สำหรับผสมแป้งหมักไก่นะคะ หรือจะนำไปทำเมนูต่างๆ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับและเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ข้าวมันไก่หน้ามอนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ